สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้กุหลาบแดงก็จะพาเพื่อนมาดูแลบอนสีของเรานะคะ มาฟื้นฟูบอนสีของเรานะคะบือบอนสีที่เราปลูกเอาไว้นะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ กุหลาบแดง ต้นนี้นะคะ ไม่สวยเลยนะคะ เหลือแต่กระถางนะคะเพื่อน ทีนี้นะคะ กุหลาบแดงเลยเอามาบำรุงดูนะคะเนี่ย พอเวลาเราทำเสร็จนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ เขาก็จะแทงหน่อแทงใบขึ้นมา เนี่ยใบกำลังออกมาเนี่ยยังนิ่มอยู่เลยนะคะเนี่ย ออกมาเยอะแล้วก็เร็วมากๆเลยนะคะ เคล็ดลับ บอนสีต้นไหนที่ไม่ค่อยสวยนะคะเพื่อนๆลองมาทำแบบนี้ดูนะคะ ลองมาทำแบบนี้ดูนะคะ บอนสีของเราจะกลับมาสวย แบบนี้เลยค่ะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่ากุหลาบแดงทำอย่างไรนะคะ บอนสีของเราต้นไหนที่ไม่สวย เรามาฟื้นฟูแล้วก็มาดูแลกันใหม่นะคะ กลายเป็นว่าเขาเนี่ยกลับมาสวยปิ๊งน่าดูเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ใบออกมาใหม่สวยมากๆ แต่ว่าวิธีการนะคะ ก็ ทำง่ายๆค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวิธีการกุหลาบแดงฟื้นฟูบอนสีเก่าๆที่ไม่สวยให้ให้กลับมาสวยแบบนี้ได้อย่างไรกันนะคะ ไปกันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันกุหลาบแดงจะเอาต้นอื่นมาทำให้ดูนะคะ นี่ค่ะ อย่างเช่นต้นนี้นะคะ เพื่อนๆบอนสีของเรานะคะ ต้นนี้นะคะ เขาจะไม่ค่อยแทงหน่อเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นดินก็เหลือครึ่งกระถางแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเราเอามาฟื้นฟูใหม่ได้เลยนะคะ เนี่ย เราก็กระแสดินออกมาก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ กระแสข้างๆแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะเตรียมดินไว้ด้วยนะคะ ดินดินสำหรับที่จะใช้ด้วยนะคะเพื่อน เพราะฉะนั้น เราก็ทำแบบนี้นิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาจะ แน่นนะคะเพื่อน นี่ค่ะ เขาจะไม่ค่อยขึ้นนะเพราะว่าข้างล่างนี่จะแน่นนะคะ ดินจะแน่นมากแล้วก็ยิ่งเราอ่าทำไปเรื่อยๆดินมันก็จะแบบ อ๋อ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้ขึ้นมาแบบนี้นะคะเพื่อนได้มาแล้วนะคะเนี่ย นี่ค่ะ อ่า เราจะวางไว้ในนี้ก่อนนะคะ ก็จะมีหัวหลุดมาบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็มีหัวด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ไม่ทำแบบนี้นะคะ เขาก็จะลึกแล้วก็ จะไม่ขึ้นนะคะ ใช้ดินตัวเดิมค่ะเพื่อนๆแต่ว่าเราแค่ เนี่ย เนี่ยค่ะ นี่ค่ะดินตัวเดิมนะคะเพื่อนดินตัวเดิมนะคะ หลังจากนั้นนะคะ อันนี้ก็ จะขาดไปต้นหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะคะกาบของเขานะคะ เนี่ยค่ะ เราก็นำดินตัวใหม่นะคะ เพิ่มลงไปนะคะเพื่อน ดินที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ นะคะ ถ้าเราอยากให้บอนสีของเราสวยนะคะ เราก็ต้อง รื้อออกมาแล้วก็เพิ่มดินใหม่นะคะ เพราะว่าหลายปีแล้วนะคะ กระถางเนี้ยที่ปลูกเอาไว้ที่เพื่อนๆเห็นสวยๆอะค่ะ หลายปีมากแล้วนะคะ ถ้าเราไม่รื้อเขาก็จะเน่าเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้นะคะ ที่จริงมันก็มีไม่เยอะหรอกค่ะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เอง จากนั้นนะคะ เราก็ต้นนี้ละค่ะลงไป นะคะ อันนี้หน่อนี้เราสามารถแยกไปปลูกต้นอื่นได้นะคะ มือจะบังไปนิดนึงนะคะ ลืมดู เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ นี่ค่ะ ส่วน อันนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เราสามารถที่จะขยายพันธุ์ในกระถางอื่นได้นะคะ เนี่ยค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่รื้อนะคะ เขาก็จะเน่าเหมือนกันนะคะ เนี่ย ขยายพันธุ์ออกมาใหม่นะคะ นี่ค่ะ พอรื้อแล้วก็จะได้เยอะนะคะเพื่อน หลังจากนั้นนะคะเพื่อนสิ่งที่สำคัญในการเปลี่ยนดินของกุหลาบแดงนะคะ นะคะจะทำให้เขากลับมาแทงหลอดใหม่นะคะโดยการที่ทำแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆหาไข่มาหนึ่งใบแบบนี้นะคะ นะคะ แล้วก็ นี่ แบบนี้เลยนะคะ นะคะ อันนี้คือเฉพาะที่ว่าเราต้องการเร่งเลยนะคะเพราะเพื่อนๆเห็นนะคะดินของกุหลาบแดงเนี่ยจะเป็นดินที่เป็นลูกรังบ้างอะไรบ้างนะคะเพราะว่าดินไม่ไม่ไม่มีนะคะเราก็ใช้ดินตัวนี้เอามาฟื้นฟูใหม่แค่นั้นเองนะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็ ใช้นะคะ ผงชูรสนะคะ ผงชูรสตัวนี้ กุหลาบแดงก็ไว้สำหรับต้นไม้โดยเฉพาะนะคะเนี่ยช้อนหนึ่งนะคะใส่ลงไป จากนั้นนะคะ นะคะ เราก็ใส่น้ำลงไปนะคะ สำหรับต้นไม้เราก็ทำง่ายๆนะคะไม่ต้องพิธีรีตรองมากมายนะคะปลูกต้นไม้ นะคะ อันนี้สำหรับ แบบเร่งด่วนเลยนะคะ เร่งการแตกหน่อ แต่ว่าเราจะใส่ให้เขาเยอะกว่านี้นิดนึงนะคะ เราเพิ่มน้ำลงไปสักประมาณนี้นึงนะคะแล้วก็ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะประมาณแก้วองค์แบบนี้นะคะ แต่เราไม่ได้ใส่หมดนะคะเพื่อน เนี่ยค่ะ อาจจะเข้มข้นมากเกินไปเพื่อนๆก็เพิ่มน้ำได้นะคะ เพื่อนๆสามารถเพิ่มน้ำได้นะคะเพราะว่าเอ่อเนี่ยค่ะ ให้น้ำใสกว่านี้นิดนึงนะคะเนี่ยค่ะใส่ลงไป ประมาณนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ไข่หนึ่งใบนะคะเพื่อนๆสามารถทำได้น้ำสองลิตรนะคะ น้ำสองลิตรแต่ว่ากุหลาบแดงจะทำสูตรนี้สำหรับเร่งนะคะเราก็ลดลงไปเลยแบบนี้เลย อันนี้เปลี่ยนดินใส่เสร็จนะคะเราก็ทำแบบนี้เลยเพราะว่าตัวนี้นะคะเขาก็จะไป ซึมซับอยู่ในดินนะคะ เพิ่ม เพิ่มบำรุงนะคะบำรุงให้ดินเขาอ่า สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะ เราก็ใส่ประมาณสักสองแก้วนี้หนึ่งนะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวรอให้เขา ดูดซับลงไปอีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะรดน้ำลงไปอีกนะคะเพราะว่า เนี่ยค่ะ ลดลงไปเลยเพราะว่าข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวเขาจะดูดซับลงไป นะคะ เพื่อนๆทำไว้แบบนี้นะคะแล้วต้นอื่นๆก็เหมือนกัน ต้นอื่นก็เหมือนกันค่ะ ก็ เขาก็จะออกมา สวย นะคะ นี่นี่นี่สำหรับต้นนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆคอยดูเลยนะคะ ว่าภายในไม่ถึงสิบวันนะคะ เขาจะแทงหลอดขึ้นมาใหม่ นี่แหละค่ะผลลัพธ์ที่ ทำไว้แบบนี้นะคะ แล้วไปดูต้นที่กุหลาบแดงทำไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ก็เป็นจะเป็นอิเหนานะคะ ทำไว้แค่สักสิบกว่าวันได้เหมือนกันนะคะ เขาก็แตกใบขึ้นมาใหม่หลายใบมากๆเลย เพราะว่าเขามีหลายหัวนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะฟื้นฟูบอนสีลองทำสูตรนี้ดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่รื้อ เพื่อนๆก็จะไม่ค่อยมันไม่ค่อยจะแทงหน่อเท่าไหร่นะคะ เราต้องรื้อแล้วก็เพิ่มดินให้เขานิดนึงนะคะ จะทำให้บอนสีของเรานี่กลับมาแตกกอแล้วก็เป็นพุ่มแบบรวดเร็วนะคะ เดี๋ยวไปดูที่กุหลาบแดงทำไว้ก่อนนะคะ และนี่แหละค่ะผลลัพธ์นะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนทำแบบนี้นะคะ จะได้บอนสีที่ออกมาสวยนะคะ ใบลายก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นอิเหนานะคะ สวยมากๆนะคะ เพื่อนดูนะคะเนี่ย จะออกมาสวยแบบนี้นี้เลยนะคะ ผลลัพธ์จากการทำแบบนี้นะคะ เขาจะสวยมากๆแล้วนะคะ เขาก็จะแทงหลอดขึ้นมาใหม่เรื่อยๆเลยค่ะ นี่กำกำลังขึ้นมาใบยังม้วนอยู่เลยนะคะ เนี่ยใบยังม้วนอยู่เยอะเลยนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าอยากได้แบบนี้ก็ลองไปทำกันดูนะคะอ่าส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกุหลาบแดงนะคะ กดติดตามมาไว้นะคะ เริ่มที่จะกลับมาฟื้นฟูบอนสีของเราใหม่ให้กลับมาสวยปิ๊งเหมือนเดิมกันนะคะ นี่แหละค่ะ ใครๆที่อยากได้ก็ลองไปทำกันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้กุหลาบแดงขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ อิเหนานะคะ ต้นนี้ บอนสีบ้านๆนะคะเพื่อนๆแต่กลับมาสวยมากๆนะคะ ไปดูกัน หลายๆคลิปได้เลยนะคะ ก่อนหน้านี้กุหลาบแดงก็ทำไว้หลายคลิปนะคะ เขาจะสวยมากๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ